ทางที่จะผ่านไปเวียนว่าไปชายทะเลเราต้องผ่านเส้นนั้นเลยพอมันเห็นเราปุ๊บนี่มันสาดเราก่อนเลยพอสาดก็เราเห็นมันแล้วมันวิ่งวิ่งก็สาดกันเลยมันไปบังอยู่กับต้นไม้ตะแบกต้นไม้อะไรมันต้นใหญ่เหมือนกันมันนั่งบังนะยิงต้นไม้นั้นขาดเลยยิงกันทั้งคืนเลยคืนนั้นนะ แต่ผมเองรู้สึกจะโดนหมวกเฉี่ยวหมวกผ้าขาดไปเลยแต่เพื่อนกันนั้นนะ รู้สึกโดนคอช่วงคอเนี่ย มันปัดปาดไปเงี้ยช่วงคอทะลุไปเลยแล้วเราไม่รู้มันโดนยิงมันฟุบลงไปไง ถึงได้รู้ว่ามันโดนยิงโดนแต่ก็โอ้ที่คิดถึงในหลวงมากที่สุดเลยผมตอนช่วงนั้นนะ ถึงในหลวงเรามากที่สุดรัชกาลที่9บอกว่าไปนะให้ ลูกให้คุ้มครองลูกตลอดเวลาเลยนะ ทำอะไรก็ให้ สำเร็จลุล่วงไปได้ดีเลยให้กลับ มาบ้านให้เห็นหน้าพ่อหน้าแม่ก็ยังดีเพราะงั้น ผมคิดอย่างเงี้ยคิดถึงในหลวงเนี่ยมากแล้วก็พ่อแม่สำคัญที่สุดคิดถึงตลอด